มาค่ะ Vlog one day สงกรานต์พระประแดง สงกรานต์ที่ระเบิดระเบ้อที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้ สนุกค่ะ ขอให้ตื่นเพราะเพลงอย่างนี้ทุกปีก็สนุกสุด
ขอเสียงผู้สาวหนีผัวมาเดียวเลย
อยู่คอนเสิร์ตตรงนั้นตลอดเวลา ไม่เป็นปัญหาเลยอันเนี้ยคือสำหรับเราไม่เป็นปัญหาเลยเราไม่ได้
มาเตะตอนม่วง คอยป่าให้ป่ามันแตก
ใช้ตรงไหนปรับตรงไหนอะไรยังไง กูเหนื่อย ดูดิแฟนตั้งใจทำงานอะ
要让我们有工作会他们在。
กูเหนื่อย เดี๋ยวไปเริ่มไลฟ์กัน
เราได้มันกระตุ้นความอักเสบได้เพราะฉะนั้น กันแดดทานะจ๊ะ SPF 50บวก PA 4บวกนะ ทุกคนย้ำตรงนี้ รถบัมอยู่หน้าบ้าน โอเครถน้ำอยู่หน้าบ้าน ดังมากตอนนี้ในหัวแล้วอะตอนนี้คือแบบโยกแล้ว จบไปแล้วนะคะกับ Vlog One Day สงกรานต์พระประแดงกับรักนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราไม่รู้สึกโกรธหรือว่าแบบรำคาญหรอที่ เสียงเพลงก็ดังตลอดทั้งวันวันนี้ตั้งแต่ตื่นจนถึงตอนไลฟ์ที่แบบ จนวินาทีเนี้ยก็ยังถ้าเสียงมันเข้าไมค์ทุกคนก็จะยังได้ยินอยู่แต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะโกรธไปทำไมอ่ะเพราะว่า มันก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนในจังหวัดรักทุกคนในสภาพแวดล้อม environment รักเขา happy แล้วก็มันเป็นอะไรที่เขาแจ้งมาล่วงหน้าแล้วว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเราสามารถเตรียมตัวทุกอย่างอย่างโอเคได้แล้วก็ มันก็เป็นวันที่ทุกคนเขาสนุกกันแล้วก็ดีใจด้วยที่ทุกคน happy มีความสุขแล้วก็เลยรู้สึกว่าก็มันก็แค่วันเดียวใน1ปีเนาะที่ทุกคนจะ happy กันได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราจะโกรธเขาไปทำไมมีแต่ว่าดีใจที่ทุกคนมีความสุขก็ ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปของรักแล้วกันนะคะกับ Vlog One Day สำหรับคนที่เป็นชาวพระประแดงแล้วก็ enjoy moment กับสงกรานต์พระประแดงด้วยกันนะคะ